สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำการใช้ WEBSITE ของศูนย์ ในการสืบค้นหาสื่อ เพื่อที่จะนำมายืมหรือนำมาอ่าน โดยขั้นตอนจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรก เข้า WEBSITE ศูนย์ กดเมนูสืบค้นสื่อ ล็อกอินด้วย P S U Passport จากนั้นกดเมนูค้นสื่อทางด้านซ้ายมือ สามารถค้นหาหนังสือที่ต้องการได้ โดยการ Search Keyword ที่เกี่ยวข้องกับสื่อนั้นๆ
ค่ะ โดยหลังจากที่เราเจอหนังสือที่เราต้องการแล้ว นักศึกษาสามารถเดินไปหาหนังสือตามรหัสที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ อ๋อ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหนังสือที่เราต้องการนะคะ แต่หากนักศึกษาคนไหนนะคะ หาหนังสือไม่เจอจริง ๆ ก็สามารถถามผู้ให้บริการเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ